คุณเคยมีประสบการณ์ความรักที่มันเลวร้ายจนเกือบจะทำให้คนที่คุณรัก รวมไปถึงตัวคุณเองเสียใจที่สุดบ้างไหม
ทำไมสอนไม่เคยจำมันเนี่ย
เขาจำไม่ได้อ่ะโอ้ยมึน อืม
วันเสาร์นี้ไปเที่ยวจตุจักรกันไหม
วันเสาร์นี้เหรอ
อืมวันเสาร์นี้
วันเสาร์นี้เขาติดซ้อมอ่ะ เออ
อืมงั้นวันอาทิตย์ก็ได้
วันอาทิตย์ก็ มีสอนรุ่นน้องอ่ะ อืม
ทำไม2-3 เดือนนี้มีสอนน้องบ่อยจังเลยอะ เราจะเอ็นอยู่แล้วนะเนี่ยอ่านหนังสือซะบ้าง
อืมครับก็นี่ไงเขาให้ตัวเองสอนอยู่เนี่ยสอนเขาไม่ได้หรอ
ได้เดี๋ยวสอนให้ก็ได้
ครับยังไงเดี๋ยว วันเสาร์นี้เดี๋ยวเขาพาไปเที่ยวจตุจักรแล้วกันเนาะ
สัญญา
โอเคสัญญาครับ
ไปนั่งตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน
ครับ โอ้ย ทำไมจตุจักรมันกว้างอย่างนี้วะเนี่ย
อะไรกันเดินมาไม่กี่ชั่วโมงก็เหนื่อยแล้วเหรอ
ไม่กี่ชั่วโมง
เออใช่ไม่กี่ชั่วโมงเอง
อ๋อ แล้วนี่จะไปไหนต่อเนี่ย
กะว่าจะไปดูลูกหมาตรงนั้นซะหน่อย
ลูกหมาเหรอ นี่ถ้าลูกหมาเลียมือตัวเองแล้วตายยกคอกขึ้นมา แล้วเขาจะจ่ายไหวไหมเนี่ย
บ้า
อืม
ใครโทรมา ใครอะ
เพื่อนโทรมา
เพื่อน
อือหือ ร้อนจังเลยอ่ะ ไงเดี๋ยวเขา เดินไปซื้อน้ำให้ตัวเองแล้วกันเนาะให้เดี๋ยวตัวเองรอตรงนี้ก่อน
อืม ได้
เดี๋ยวมานะ
อืม
เฮ้ยแกตกลงแกจะเอาของให้เขาไว้ที่ไหน
กะจะรอตรงเนี้ยเดี๋ยวเขาก็ออกมาเชื่อว่าอีกไม่เกิน5 นาทีเดี๋ยวเขาก็ออกมา
อืมดีเหมือนกันเพราะฉันน่ะขี้เกียจเดิน
เหมือนกันเลย
แหมวันนี้วันเกิดแกไม่ใช่หรอแล้วแทนที่เขาจะให้ของขวัญให้แกแกกลับเอาของขวัญไปให้เขาอ่ะ
ใช่ แกก็จะให้เขามาให้ฉันฝ่ายเดียวได้ไงฉันก็อยากจะให้เขาตอบแทนบ้างเห็นเขาเครียดๆมาเยอะแล้วนะ
อืม ของฉันล่ะที่ฉันให้ทุกครั้งฉันไม่เคยได้คืนเลยนะ
ใจเย็นๆนะเรื่องเนี้ยไว้ค่อยคุยกัน และอย่าเอามาพูดที่โรงเรียนอีกเดี๋ยวคนอื่นรู้
จะมาใจเย็นอะไร ลูกในท้องอาจจะรับผิดชอบไหม ถ้าไม่รับผิดชอบอาจจะไปเอาออกละ เพราะนี่มันก็3 เดือนแล้ว
ใจเย็นๆใจเย็นๆ ไป ใจเย็นนะ มันไม่ใช่อย่างที่คิด
ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ ได้เท่ากับเธอทำตัวของเธอเองให้เธอคิดเอาเองว่าชีวิตของเธอเป็นของใคร ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ ถ้าเธอไม่รับมันมาใส่ใจ เขาทำร้าย
ตัวเอง
เพราะใจเธอแบกรับมัน
เดี๋ยวจบม.6 แล้วเราไปเรียนต่อด้วยกันนะ
ก็ตั้งใจอ่านหนังสือดีจะได้สอบได้
เอง
ก็ตัวเองก็สอนเขาสิ
ได้เดี๋ยวสอนให้
ขอบคุณค่ะ
ใครมาทำกับเธอให้เจ็บหัวใจ ก็แค่ให้ก้อนหินก้อนนั้นให้เธอรับมา เพียงเธอจับโยนให้ไกลสายตา หรือเธอปรารถนา
ฝ้าย ฝ้ายเป็นอะไรลูก กายโทรมาบอกแม่ว่ามีเรื่องมา ฝ้ายมีอะไรฝ้ายบอกแม่นะ แม่รักลูกนะฝ้าย ลงมานั่งคุย นั่งกินข้าวกับแม่นะ วันเกิดลูกแม่เตรียมของที่ลูกชอบไว้เยอะแยะเลย ฝ้ายมาหาแม่นะลูก
บางครั้งความรักที่ไม่สมหวังก็เปรียบได้กับฝันร้าย แต่เมื่อเราตื่นขึ้นมาก็จะพบกับความจริงที่ว่า เรายังมีคนที่รักเราและสิ่งที่เรารักอีกมากมาย
ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ ได้เท่ากับเธอทำตัวของเธอเองให้เธอคิดเอาเองว่าชีวิตของเธอเป็นของใคร ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ ถ้าเธอไม่รับมันมาใส่ใจ ถูกเขาทำร้ายเพราะใจเธอแบกรับมันเอง